เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะยืนยันทำหน้าที่ส่งแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสภาตามอำนาจหน้าที่แล้วยืนยันสั่งการอะไรไม่ได้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามค่ะว่าในวันนี้นะคะนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้หารือร่วมกับวิปรัฐบาลซึ่งนายรัฐมนตรีได้ทำหน้าที่ครบไปแล้วก็คือการนำเข้าพิจารณาในสภานี่คืออำนาจของฝ่ายบริหารตนสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามนโยบายรัฐบาลส่วนจะแก้ได้ไม่ได้อย่างไรนะคะสุดท้ายอยู่ที่ฝ่ายนิติบัญญัติหากมีปัญหาก็ไปต่อที่ฝ่ายตุลาการค่ะทั้งนี้นะคะนายรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลมุ่งมั่นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่จะแก้อย่างไรก็ไปว่ากันมาอย่ามากล่าวอ้างว่าตนไปเซ็นคำสั่งอะไรออกไปตนสั่งอะไรไม่ได้อยู่แล้วอันตรายค่ะ นอกจากนี้ค่ะนายรัฐมนตรีกล่าวถึงปัญหาการนำเข้ารถหรูเลี่ยงภาษีนำเข้ามูลค่าหมื่นล้านบาทช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งปัจจุบันปปช.ชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรมีความผิดรายเดียวว่าเป็นปัญหาที่สำคัญเกี่ยวกับผู้ซื้อผู้ขายซึ่งจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบโดยได้สั่งการให้กระทรวงการคลังหารือร่วมกับฝ่ายกฎหมายเพราะต้องดำเนินคดีทางกฎหมายไปด้วยด้านการจ่ายเงินชดเชยค่าโง่โฮปเวลนะคะ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนายกรัฐมนตรีระบุว่าขณะนี้อยู่ในกระบวนการของศาลปกครองขอให้รอฟังคำวินิจฉัยค่ะทั้งนี้หลังให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะนายกรัฐมนตรีได้เข้าหารือกับรองนายกรัฐมนตรีทุกคนรวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนจะเดินออกมาพร้อมกับพลเอกประวิตรโดยคาดว่าเป็นการพูดคุยเรื่องตำแหน่งคณะรัฐมนตรีค่ะ วิษณุนะคะบอกแล้วแต่สภาจะโหวตวาระที่สามหรือไม่ค่ะมองคำวินิจฉัยกลางมีนัยและมีความหมาย นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระที่สามของรัฐสภาค่ะว่าแล้วแต่รัฐสภาจะโหวตหรือไม่และจากการอ่านคำวินิจฉัยกลางมีประโยคที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากคำวินิจฉัยแรกที่ระบุว่าการแก้หมวด สิบห้าทับหนึ่ง เป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งประโยคนี้นะคะถือว่ามีนัยยะและมีความหมายค่ะส่วนการระบุว่ามีความหมายนั้นหมายความว่าหากโหวตผ่านวาระสามแล้วจะมีปัญหาใช่หรือไม่นายวิษณุพยักหน้าพร้อมกล่าวว่าใช่แต่อย่างไรก็ต้องโหวตวาระสามอยู่ดีค่ะเมื่อถามย้ำนะคะว่าถ้าไม่อยากให้มีปัญหาให้โหวตงดออกเสียงใช่หรือไม่นั้นนายวิษณุกล่าวเพียงสั้นๆว่าไม่ขอพูดแล้วค่ะเดี๋ยวจะหาว่าส่งซิก ปิดท้ายที่ทนายของเจ็ดแกนนำราษฎรนะคะร้องขอประกันอีกครั้งพร้อมกับยื่นขอศาลไต่สวนเหตุเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าคุมตัวในห้องขังของเรือนจำกลางดึกค่ะ นายกฤษดางนุจรัตน์นะคะทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยถึงกรณีจดหมายของนายอานนท์นำพาที่ระบุถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะนายอานนท์ได้เขียนจดหมายบรรยายถึงเหตุการณ์โดยละเอียดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาภายหลังที่ถูกเบิกตัวมาเพื่อขึ้นเบิกความในคดีการชุมนุมกลุ่มคนอยากเลือกตั้งส่วนรายละเอียดที่ไม่ได้อยู่ในจดหมายก็คือในช่วงเวลาเกิดเหตุการณ์นะคะเดิมทีในห้องคุมขังมีผู้ต้องหาในคดีอื่นๆรวมอยู่ด้วยแต่ว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวผู้ต้องหาคดีอื่นออกค่ะเหลือเพียงผู้ต้องหาในคดีชุมนุมปักหมุดคณะราษฎรรวมเจ็ดคนเจ้าหน้าที่พยายามแจ้งว่าจะต้องคุมตัวออกนอกแดนเพื่อไปตรวจโควิดแต่กลุ่มจำเลยยืนยันว่าไม่ไปหลังพยายามอยู่สี่ครั้งสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ล้มเลิกไปค่ะนายอานนท์คาดว่าเพราะว่าในห้องคุมขังนะคะมีกล้องวงจรปิดอยู่ทนายความระบุว่านายอานนท์ได้แจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับศาลแล้วพร้อมกับยื่นร้องขอให้ศาลไต่สวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเรียกดูพยานหลักฐานประกอบการพิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งเจ็ดคนเพราะเห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอันตรายต่อชีวิตทนายความระบุด้วยค่ะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะจะเดินทางเข้ายื่นเรื่องยื่นจดหมายร้องขอความเป็นธรรมประเด็นความปลอดภัยของจำเลยต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์และอธิบดีศาลอาญาด้วยส่วนการยื่นประกันตัวชั่วคราวจำเลยในคดีทั้งเจ็ดคนนะคะประกอบด้วย นายอานนท์นายพริศนายจตุพัฒน์นายพานุพงศ์นายปิยรัตน์นายสมยศและหมอลำแบงค์ได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะส่วนการร้องทุกข์เอาผิดกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ผู้ก่อเหตุตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN